สวัสดีครับ มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า V-Tail Mixer นะครับ ตัวชื่อเนี่ยก็อาจจะเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละยี่ห้อแต่ละผู้ผลิตนะครับ ถ้าเป็นในกลุ่มที่เล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยก็น่าจะรู้จักอุปกรณ์ชิ้นนี้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเอาไว้สำหรับในการรวมช่องสัญญาณนะครับ2ช่องสัญญาณนะครับ ให้ทำงานเป็น1ช่องสัญญาณนะครับก่อนเราจะใช้งานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดบอร์ด Drive Control Motor นะครับ ก็มีต่อ Receiver นะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดของ Smile Robotics นะครับ แล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟจ่ายให้เข้ามานะครับ ส่วนวิธีการต่อแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้หลายคลิปมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ขอให้ย้อนกลับดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ในการที่เราจะใช้มอเตอร์นะครับ2ตัวนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสำหรับในการทำรถบังคับนะครับ ก็ ใช้ 2 ตัวเนี่ยในการเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ การทำงานของมันเนี่ยก็จะต้องทำงานพร้อมกันนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ตัวรีโมทที่มี รีโมทรุ่นต่ำๆนะครับ ยกตัวอย่างรีโมทรุ่นนี้นะครับ มันก็จะมีแค่2 Channel เท่านั้นเองนะครับ ก็คือ Channel 1 Channel ที่2นะครับ ถ้าเป็นรถบังคับนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไปต่อเป็น servo นะครับ เอาไว้สำหรับในการเลี้ยวพอนึกออกไหมครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวคันเร่งเอาไว้สำหรับเร่ง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาใช้กับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เวลาเราต่อใช้งานนะครับ อันนี้เป็น receiver ของตัวเขาเองนะครับ อันนี้เป็น Channel 1 นะครับ หมุนนะครับ ก็จะเห็นว่า1 Channel เนี่ยก็จะทำงานแค่ Channel เดียวนะครับ แค่มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ ซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็อีก Channel หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คืออีก Channel หนึ่งก็เป็น2 Channel นะครับ ทีนี้เนี่ยจะทำไงจะให้2ตัวเนี้ย หมุนพร้อมกันหรือก็จะหมุนสวนทางกันสำหรับในการเลี้ยวนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบก็คือ 1 ก็คือ ด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเขียนโปรแกรม ส่วนที่2 ก็คือด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ หรือตัวรีโมทนะครับ ตัวรีโมทเองนะครับ ถ้าเป็นรีโมทรุ่นที่สูง สูงนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ เป็น FlySky รุ่น FSI 6 นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถที่จะ mix Channel 2 Channel เข้าหาด้วยกันได้ด้วยที่ตัวรีโมทนะครับ ผมก็มีคลิปในการสอนทำแล้วนะครับ ส่วน FlySky ที่เป็นรุ่นต่ำกว่านี้นะครับ ตัวถูกกว่านี้เนี่ย ตัวของเขาเองก็ไม่สามารถที่จะมีฟังก์ชันในการ mix 2 สัญญาณนี้เข้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ก็จะต้องพึ่งพาตัวนี้ครับ ตัว mix ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ โอเค ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จาก receiver ของเรานะครับ ตัว channel ที่ 1 ที่ 2 นะครับ ก็เข้าตัว mix นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ เข้าตัวบอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับ หมุนนะครับ ครับ มอเตอร์ก็หมุนพร้อมกันแล้วนะครับ อีก channel หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ก็หมุนสวนทางกันนะครับ แต่อันนี้มันอาจจะผิดธรรมชาตินิดนึงนะครับ อันนี้มันต้องเป็นเลี้ยวนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ มอเตอร์มันจะเป็นหมุนเดินหน้าถอยหลัง เดี๋ยวเราสลับสายมอเตอร์ก่อนนะครับ โอเค เรามาดูกันใหม่นะครับ อันนี้ก็ เดินหน้านะครับ มอเตอร์หมุนเดินหน้าถอยหลัง นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ มอเตอร์ก็หมุน สวนทางกันนะครับ ในการเลี้ยวนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ mix สัญญาณเข้าด้วยกันนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า V-Tail Mixer นะครับ ส่วนตัว Mixer นะครับ ก็จะมีหลายๆ ผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างของตัว Smile Romantic เองเนี่ยเขาก็จะมีตัว Mixer เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ สรุปนิดนึงนะครับ ตัว Mixer ตัวนี้นะครับ ก็เป็นฮาร์ดแวร์ทางเลือกนะครับสำหรับในการ mix สัญญาณเข้าด้วยกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ในการใช้ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ แค่2 Channel เนี่ย มันก็ถือว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับในงานนะครับ มันก็แค่ วิ่งเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่านั้นเอง ถ้าใครพอใจแค่นี้ก็ถือว่าก็จบนะครับ แต่ถ้า เป็นงานใช้จริงเนี่ยแค่2 Channel เนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ ก็จะต้องมีการ ดับเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์ มีการ ควบคุมอะไรต่างๆนานาเนี่ย Channel มันก็จะต้องใช้ Channel มากขึ้น เพราะฉะนั้นในตัวรีโมทเนี่ยมันก็จะต้องเป็นรุ่นที่สูงมากขึ้น นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทที่เป็นรุ่น Channel เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชัน mix อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ